แต่ถ้าเราจะต้องตกลงกันในประเด็นนี้ ทำไมมุสลิมถึงสับสนเมื่อคริสเตียนอ้างว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า และที่พระเยซูทรงเข้ามาในการทรงสร้างและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน แท้จริงปัญหาความสับสนวุ่นวายนี้ไม่ได้มาจากศาสนศาสตร์คริสเตียน มันมาจากเทววิทยาอิสลาม ชาวมุสลิมไม่เคยคิดว่าพระเจ้าจะทำอะไรแบบนั้นเพื่อมนุษย์ ในอิสลามมันไม่สมเหตุสมผลเลย ที่จะให้อัลลอฮ์เข้าสู่การทรงสร้างของพระองค์เพื่อตายแทนบาป เพราะความยุติธรรมของอัลลอฮ์และความรักและความเมตตาของพระองค์มีจำกัด และไม่สมบูรณ์ เช่น ลองดูซิว่าอัลกุรอานกล่าวถึงความรักของอัลลอฮ์อย่างไรบ้าง อัลลอฮ์ไม่ทรงชอบบรรดาผู้รุกราน ซูเราะห์สองอายะที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ อัลลอฮ์นั้นไม่ทรงชอบผู้เนรคุณผู้กระทำบาปทุกคน ซูเราะห์สองอายะสองร้อยเจ็ดสิบหก อัลลอฮ์นั้นไม่ทรงชอบผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลาย ซูเราะห์สามอายะสามสิบสอง อัลลอฮ์ไม่ทรงชอบบรรดาผู้อธรรม ซูเราะห์สามอายะห้าสิบเจ็ด อัลลอฮ์ไม่ทรงชอบผู้ยโสผู้โอ้อวด ซูเราะห์สี่อายะสามสิบหก พระองค์ไม่ชอบบรรดาผู้ที่ฟุ่มเฟือย ซูเราะห์เจ็ดอายะสามสิบเอ็ด อัลลอฮ์นั้นไม่ทรงชอบบรรดาผู้ที่ทุจริต ซูเราะห์แปดอายะห้าสิบแปด อัลลอฮ์ไม่ทรงโปรดบรรดาผู้บ่อนทำลาย ซูเราะห์ยี่สิบแปดอายะเจ็ดสิบเจ็ด อัลลอฮ์มิทรงชอบทุกผู้หญิงจองหองและผู้คุยโวโอ้อวด ซูเราะห์ห้าสิบเจ็ดอายะยี่สิบสาม พระเจ้าของมูฮัมหมัดรักเพียงผู้ที่รักพระองค์ก่อนเท่านั้น อัลลอฮ์ไม่มีความรักให้คนบาปที่กบฏ หรือผู้ไม่เชื่อ ในศาสนาอิสลามความสัมพันธ์ของมนุษย์กับอัลลอฮ์เป็นความสัมพันธ์ดังบ่าวกับนาย ซูเราะห์สิบเก้าอายะเก้าสิบสาม ไม่มีผู้ใดในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเว้นแต่เขาจะมายังพระผู้ทรงกรุณาปราณีในฐานะบ่าวคนหนึ่ง เจ้านายไม่ได้รักบ่าวของเขาโดยอัตโนมัติ ในที่สุดนายก็อาจจะรักบ่าวที่รับใช้เขาอย่างดีมาหลายปี แต่นายคนไหนที่จะสละชีวิตตนเองเพื่อทาส ดังนั้นนายทาสแห่งจักรวาลเช่นกัน ผู้ไม่รักคนบาปหรือผู้ไม่เชื่อ พระองค์จะเข้าสู่โลกเพื่อตายเพื่อบ่าวที่กบฏและผู้ไม่เชื่อที่กำลังทำบาปต่อพระองค์หรือ แน่นอนไม่ทำหรอก พระเจ้าแห่งอัลกุรอานจะไม่ทำอย่างนั้น เพราะพระองค์ไม่ได้สนใจมนุษย์มากขนาดนั้น นี่แหละคือเหตุผลที่แท้จริงที่มุสลิมไม่สามารถเข้าใจการเกิดเป็นมนุษย์ และการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเจ้า ผมควรชี้แจงอีกว่าความยุติธรรมของอัลลอฮ์จำกัด และไม่สมบูรณ์ ตามศาสนาอิสลามหากอัลลอฮ์ต้องการให้อภัยคุณ สิ่งที่พระองค์สามารถทำได้คือกวาดล้างบาปของคุณไว้ใต้พรม อย่างกับว่าคุณไม่เคยทำบาปนั้น อาจจะถือว่าเป็นความเมตตากรุณาแต่ก็ไม่ยุติธรรม อิสลามสอนว่าในวันสุดท้ายยังคงมีบาปที่ยังไม่ได้รับโทษ นั่นหมายความว่าความยุติธรรมของอัลลอฮ์นั้นไม่สมบูรณ์ พระองค์จะปล่อยให้ทำบาปบางอย่าง เปรียบเทียบกับพระเจ้าในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้อย่างไร พระเจ้าแห่งพระคัมภีร์มีพระลักษณะที่สมบูรณ์ ความรักของพระเจ้าและความเมตตาของพระเจ้านั้นสมบูรณ์แบบ พระเจ้าทรงเรียกเราว่าเป็นลูกของพระองค์ อีกครั้งที่นายทาสไม่ทำคือ รักทาสของเขาโดยอัตโนมัติ แต่พ่อจะรักลูกโดยอัตโนมัติ พระเจ้าทรงรักคนบาปมากจนพระองค์เข้าสู่การทรงสร้างของพระองค์ เพื่อที่จะชำระราคาบาปของเรา โรมบทที่ ห้า ข้อ หกถึงแปด กล่าวว่า ขณะเมื่อเรายังอ่อนกำลังพระคริสต์สิ้นพระชนเพื่อคนอธรรมในเวลาที่เหมาะสม อันที่จริงมีน้อยคนนักจะยอมตายเพื่อคนชอบธรรม แต่บางทีจะมีคนยอมตายเพื่อคนดีก็ได้ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนเพื่อเรา ให้สังเกตด้วยว่าบาปทั้งหมด ในที่สุดก็ถูกลงโทษในศาสนาคริสต์ ไม่ว่าคุณจะชดใช้บาปของคุณเองหรือคุณได้รับการอภัยบาป ในกรณีนี้พระเยซูเองรับโทษบาป เนื่องจากพระเจ้าแห่งพระคัมภีร์ลงโทษบาปทั้งหมด ความยุติธรรมของพระองค์นั้นสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยากสำหรับเพื่อนมุสลิมของเราที่จะเข้าใจ พวกเขาไม่สามารถเข้าใจพระเจ้าที่จะรักมนุษย์มากจนพระองค์จะละทิ้งพระสิริของพระองค์ เข้ามาในการทรงสร้างของพระองค์และชดใช้ค่าบาปของเรา ให้ผมถามคุณแล้วกัน เพื่อนมุสลิมของผม สมมติว่าคุณเป็นราชาของโลก แต่งกายด้วยชุดของกษัตริย์ วันหนึ่งคุณขี่ม้าตัวโปรดของคุณไปนี่ไปโน้น และเห็นลูกของคุณจมอยู่ในสระน้ำโคลน คุณจะมองลูกของคุณจมน้ำและบอกว่าฉันอยากจะช่วย แต่ฉันรุ่งโรจน์และสง่างามเกินกว่าจะทำอะไร หรือคุณจะโยนเสื้อคลุมของคุณทิ้ง และดำดิ่ง ลงไปในโคลนนั้นเพื่อกอบกู้ลูกที่คุณรัก คุณจะคิดถึงยศตำแหน่งที่คุณเป็นราชาของโลกว่าสำคัญกว่าหรือไม่ ไม่เลย สิ่งที่สำคัญที่สุดในเวลานั้นคือลูกของคุณ ถ้าความรักของคุณยิ่งใหญ่ขนาดนั้น คุณคิดว่าความรักของพระเจ้าจะยิ่งใหญ่กว่าขนาดไหน ใหญ่เพียงพอที่จะเข้ามาในการทรงสร้างและตายเพื่อเราไหมครับ นี่คือพระเจ้าที่พระเยซูทรงประกาศและที่คุณปฏิเสธ เพราะคุณชอบนายทาสแห่งจักรวาลที่ไม่ทำอย่างนั้น และไม่ใส่ใจเรื่องคุณ ชาวมุสลิมจะหยิบยกข้อโต้แย้งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อแสดงให้คริสเตียนเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับมุมมองของเราเกี่ยวกับพระเจ้า แต่ทันทีที่เราขุดลึกลงไปอีกหน่อย จะพบว่าทัศนคติของมุสลิมดูถูกและทำให้พระเจ้าเสื่อมโดยที่คุณจำกัดพระลักษณะของพระองค์ ในขณะที่มุมมองของคริสเตียนให้เกียรติพระเจ้าโดยที่เราแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของพระเจ้า เราสามารถนิยามพระเจ้าได้ว่าเป็นพระเจ้าสมบูรณ์ที่สุด ดังนั้นถ้าผมสามารถคิดถึงพระเจ้าที่ใหญ่ยิ่งกว่าพระเจ้าของคุณ คุณก็ไม่ได้บูชาพระเจ้าที่แท้จริง รู้ไหมครับผมคิดถึงพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าแห่งอัลกุรอานได้อย่างง่ายดาย อันที่จริงแล้วอย่างน้อยในทางหนึ่งผมเองก็ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าแห่งอัลกุรอาน ผมรักผู้ปฏิเสธศรัทธา อัลเลาะห์ไม่รัก ความรักของผมยิ่งใหญ่กว่าความรักที่อัลเลาะห์มี แท้จริงความรักของผมนั้นเทียบไม่ได้กับความรักของพระเจ้าแห่งพระคัมภีร์ ซึ่งพระองค์ทรงแสดงความรักต่อเรา และยืนยันข้อความของพระองค์โดยให้พระเยซูฟื้นคืนชีพจากตาย และบัดนี้พระองค์ทรงบัญชาให้คุณกลับใจและเชื่อพระกิตติคุณ ข้อโต้แย้งสุดท้ายคืออะไรเมื่อผมพูดว่าให้เชื่ออันอินยีน เขาจะพูดว่าเดวิดครับอันอินยีนนั้นถูกบิดเบือนแล้วไม่ได้บิดเบือนหรอกอย่างที่อัลกุรอานกล่าวไว้ครับหนึ่งในข้อประชดที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องทั้งหมดนี่แหละคือ พระเจ้าผู้ต่ำต้อยผู้บกพร่องแห่งอัลกุรอานนั้น ทรงยืนยันถึงการดลใจการรักษาไว้และสิทธิอำนาจของอินยีนซึ่งในนั้นแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงสมบูรณ์แบบในความรักและความเมตตาและความยุติธรรมเพื่อนมุสลิมของเราไม่รู้เรื่องนี้เพราะพวกเขาไม่ได้อ่านอัลกุรอานด้วยตนเอง พวกเขาจะรับฟังดาอีของพวกเขาที่ไม่หยุดแต่งเรื่องไปเรื่อยๆถึงเพื่อนมุสลิมของผมทุกคนที่กำลังชมอยู่ครับลองเข้าไปดูวิดีโอของผมชื่อว่าจริงๆแล้วอัลกุรอานกล่าวถึงพระกิตติคุณอย่างไรในวิดีโอนั้นผมจะอ่านทุกโองการในอัลกุรอานที่บอกถึงอันอินยีน ให้ดูคลิปวิดีโอนั้นแล้วกลับมาอธิบายให้ผมฟังว่าเหตุใดคุณถึงอ้างว่าอันอินยีนถูกบิดเบือน ในเมื่อพระเจ้าของคุณและนบีของคุณ พูดตรงกันข้าม